สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เราจะเล่าความฝันในงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคมต่อไปนะคะ เราก็คั่นเวลากันก่อนนะคะ ตอนนี้ก็จะเล่าเรื่องของ ฝันของอ่าประไพศรีนะคะ เขาฝันดีมากเลย งวดที่แล้วอะที่ฝันว่าแมวพูดได้นะคะ ว่าแมวพูดบอกว่า ห้าแปด นะ อ่ามันเป็นแบบนี้เวลาเราหวยออกแล้วเนี่ย เราก็ เราก็ต้องมาทบทวนความฝันเนาะ แล้วอย่างเช่นประไพศรีเนี่ยเขาฝันเห็นยายคนแก่ๆนะคะ นั่งคู่กับแมวของตัวเองแหละ แมวชื่อก้อนทอง คือแมวก็ปักธูปนะ ยายก็ปักธูปนะคะ พอปักเสร็จแล้ว แมวก็ถอยหลัง ยายก็ถอยหลัง แล้วก็ปักธูปใหม่ แมวก็ถอยหลัง ยายก็ถอยหลัง แล้วก็ปักธูปใหม่ แมวก็ถอยหลัง แล้วก็ ยายก็ถอยหลัง แล้วก็ปักธูป อ่า แล้วทีนี้ประไพศรีก็ถามแมวว่าได้เลขอะไร แมวก็ตอบว่า ห้าแปด อ่า ก็เลยซื้อ ห้าแปด ใช่ไหมคะ ลืมเลยนะ ลืมกัน ลืมเลยนะ เพราะว่าแต๋วก็ลืมบอกเขาไงว่า เออ เลขแปดกับเลขสามเนี่ยมันตัวเดียวกัน แล้วก็เลขห้า เลขแปด เลขสามเนี่ยมันมักจะตัวเดียวกัน ก็คือเวลาเรา มีประสบการณ์ไงว่า เออ ถ้าซื้อเลขแปดนะ มันออกเลขสาม ซื้อเลขสามมันออกเลขแปด ซื้อเลขห้ามันออกเลขสาม ซื้อเลขสามมันออกเลขแปด มันเป็นแบบนี้ประจำเลยนะ มีประสบการณ์ไง แต่ อีกคราวที่แล้วอะลืมบอกประไพศรีไป ก็ลืมสนิทนะ อ่า พอออกมาปุ๊บ อ้าว ตายแล้ว ตายแล้ว มันเคยมีประสบการณ์แบบซื้อห้าแปดออกห้าสาม ซื้อห้าสามออกห้าแปด เหมือนเลขไอ้พวกหนึ่งแปดเหมือนกัน ซื้อหนึ่งสามออกหนึ่งแปด ถ้าซื้อหนึ่งแปดจะออกหนึ่งสาม เลขหนึ่งเจ็ด เลขหนึ่งสองนะ อ่าน ซื้อหนึ่งสองมันออกหนึ่งเจ็ด ซื้อหนึ่งเจ็ดมันออกหนึ่งสอง แบบนั้นประจำเลยนะ ขอบอก ก็คือมันเหมือนแบบเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ มันเป็นแบบนั้นอะ เราก็เลยจะต้องระมัดระวังนะคะ แล้วอย่างเงี้ย แมวก็ถอยหลังไง เราก็ลืมสนิทเลยนะ เพราะว่าถ้าแมวถอยหลังแล้วบอกห้าแปดเนี่ย มันก็ต้องเป็นเลขถอยหลัง อันนี้เราก็เลยมาเล่าประสบการณ์เลยเนาะ แบบเล่าประสบการณ์เราจะได้แบบไม่ลืมไง ต่อไปเราจะได้ไม่ลืมว่าเอออะไรที่มันถอยหลังถอยหลังถึงแม้ว่ามันจะพูดนะ ถึงแม้ว่ามันจะพูดห้าแปดนะ เราก็ต้องถอยหลัง อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคราวหน้าคราวหน้านะคะ เราต้องแบบจดจำไว้เนาะ เราจะไม่ประมาทอีกแล้ว อ่า แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมีของมีฝันของอาจารย์นิวตันไงที่บอกว่าไปเห็นเลขห้าสามตรงๆนะคะ อ่า จะจะว่าไปแล้วนะ ดอกเตอร์แต๋วก็ถูกหวยแบบ ถูกทุกงวดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าจะถูก มากหรือถูกน้อยเท่านั้นเอง พูดถึงนะ เวลาเห็นเห็ดก็เหมือนกันนะคะ เห็นเห็ดเนี่ย เห็ดคือห้า เห็ดคือห้านะคะ เห็ดคือห้า เห็ดคือหก ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นห้านะคะ แล้วก็นับจำนวนดอกนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือสามดอกนะคะ อืม สามดอกเราเป็นเห็ดอะไรอะ เห็ดล่มเหลืองนะคะ สามดอก คราวที่แล้วที่เห็นน่ะ เห็นก็หวย หวยลาวก็ออกในวันนั้นเลยนะคะ ออกนี่เลยแหละ สามศูนย์สามเลยนะคะ เพราะว่ากลมๆก็คือศูนย์นะคะ กลมๆก็คือศูนย์ แล้วก็ มันมีสามดอกนะหวยก็หวยลาวก็เลยออกสามศูนย์สามไปซะเลยนะแล้วก็ข้างล่างออกแปดสามถูกไปแล้วอันนั้นถูกหวยลาวไปแล้วเพราะว่าแปดสามเนี่ยก็คือบ้านดร.แต๋วเองไงคะแล้วอันเนี้ยสามเนี่ยเห็ดเนี่ยเราก็ซื้อสามอยู่แล้วแหละอ่าแล้วทีนี้พอเราฝันเห็นเห็ดหรือเห็นเห็ดจริงๆเนี่ยเราก็เอาเห็ดก็คือห้านะอ่าแล้วก็กลมๆนะอย่าลืมว่าเป็นศูนย์นะคะแล้วก็จำนวนนะคะกี่ดอกก็ตามนั้นเลยนะคะแล้วเห็นเห็ดเนี่ยในฝันเห็นเห็ดเนี่ยให้มองไปเรื่องของเชื้อพระวงศ์ด้วยนะคะเพราะว่าเห็ดเนี่ยเขาจะมีเชื้อไงคะอ่าอันเนี้ยให้มองไปถึงเชื้อพระวงศ์อย่างเช่นหวยงวดที่แล้วที่ออกศูนย์ห้านะคะนั่นก็คือเชื้อพระวงศ์นะคะเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เฉลิมพระชนมพรรษาคือวันที่ศูนย์ห้านะคะอ่าแล้วก็ห้าสามสามห้านี่ก็จะเกี่ยวกับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะคะตรัสรู้อายุสามสิบห้านะคะสรุปแล้วนะคะก็คือ เวลาเห็นเห็ดต่างๆนะคะก็ให้นึกถึงเชื้อพระวงศ์ไว้นะคะ